มาครับวันนี้ จะมา สาธิตให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha Grand Filano นะครับเดี๋ยวเราวันนี้ นะ จะมาทดสอบเจ้า super capacitor ตัวนี้นะครับ นะ Supper capa ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟาราดต่อตัวนะครับแพ็คเป็น ระบบ สิบหก โวลต์ จะได้ ความจุรวมอยู่ที่ ยี่สิบ ฟาราด นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาต่อขนานกับ Battery นะครับตัวนี้เป็นแบต ลิเธียมฟอสเฟตนะครับนี่ หกพัน มิลลิแอมหรือ หก แอมป์นะครับ หก แอมป์แบตลูกนี้ สำหรับรถ Grand Filano นะแต่ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะ test ซี ซี เอ Battery ให้ดูก่อนนะครับ นะ อันนี้คือเครื่องวัด ซี ซี เอ นะครับ นะครับ หนึ่งร้อยห้า ซี ซี เอ นะครับที่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ ถือว่า Battery เนี่ย ได้โวลต์ที่ดีนะครับแต่ว่า ซี ซี เอ เนี่ย หนึ่งร้อยห้า ซี ซี เอ ก็ พอประมาณสำหรับ Battery ขนาด หก แอมป์นะครับตัวนี้ผมแพ็ค ขึ้นมาใช้แบบง่ายๆก่อนนะครับไม่มี balance ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับแพ็คใช้เฉยๆนะครับแต่ว่าแบบเนี้ย ใช้มา เกือบปีละเกือบปีละแต่ว่าปัญหาที่เจอของมันเนี่ย มัน เหมือนกับว่า เวลาเราสตาร์ทเนี่ย ไฟมันไม่พอ นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูแล้วเราดูว่ากระแสมันวิ่งออกเท่าไหร่ ขณะสตาร์ท นะครับเดี๋ยวผมจะคีบแอมป์ไว้ให้ดูตรงนี้ นะครับ นะ แล้วเราจะสตาร์ทรถดูว่า กระแสมันวิ่งออกมาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน นะไม่รู้มองเห็นทันไหมนะ แต่ว่าเหมือนว่าตัวเลขอ่ะดูอีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ โอเคนะครับ เหมือน จะอยู่ประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ แอมป์นะครับ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ แอมป์นะ อา อาการมันก็คือแบตมันมีความจุ หก แอมป์ใช่ไหมฮะ ความจุ หก แอมป์ ความสามารถในการจ่าย สูงสุดตามสเปคแบตตัวนี้ก็คือ ห้า ซี ห้า ซี ก็คือมันจ่ายได้ สามสิบ แอมป์นะครับ หก ห้า สามสิบ แต่ ที่เราสตาร์ทเนี่ยมันดึงออกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ แอมป์นั่นคือมันดึงกระแสเกินสเปคที่ Battery จะรับได้นะครับ ตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้ Battery อายุสั้นนะครับ แล้วกำลังสตาร์ทก็ไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะ วัดโวลต์ให้ดูอีกรอบนะครับ คราวนี้เรา จะดูโวลต์ไม่รู้จะได้ไหมนะ เดี๋ยวผมลอง ต่อ ก่อนที่จะวัดโวลต์ดูก่อน ได้ไม่ได้ก็ ค่อยว่าอีกทีนะครับ อ่า โทษทีทำให้เสียเวลานะครับ เพราะว่า ผมไปหา เอเอเอ ไม่ คลิปที่มันจะ ไม่รู้จะได้ไหมอ่ะ ลองดูก่อน โอเค ตอนนี้เห็นตัวเลขใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะ ดูยากหน่อย โอเค สิบสามจุดหก โวลต์นะ เดี๋ยวกดสตาร์ทดูว่าโวลต์ drop ลงเท่าไหร่ <laughs> โวลต์แทบไม่ drop เลยครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่า เครื่องเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้มันก็เลยทำให้สตาร์ทง่ายนะครับ นะ อืม เหมือนจะ พิสูจน์ยากแล้วแหละ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเราต่อเจ้า Supper capa เนี่ยเข้าไปกัน นะครับ ตัว Supper capa เนี่ย ผม ชาร์จไฟมาแล้วนะ บอกไว้ก่อน <coughs> ผมชาร์จไฟมาแล้ว นั้นแรงดันมันเท่ากัน มันจะไม่ spark นะ ก็คือชาร์จไฟมาให้มันมีโวลต์เท่าๆกับ Battery แล้ว ถึงเอามาต่อได้นะครับ เราต่อขนานเข้าไปเลยนะครับ บวกใส่บวกลบใส่ลบ มา อ่ะ ต่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว วัด ซี ซี เอ ให้ดูนะครับว่า ซี ซี เอ จะขึ้นมาเท่าไหร่หลังจากที่เราขนานเจ้า Supper capa เข้าไป อ่า ตอนแรกมันได้ หนึ่งร้อยห้า ใช่ไหมครับ Battery เปล่าๆ ฮะ น่าจะมีปัญหาครับ เหลือเจ็ดสิบ เหลือเจ็ดสิบ ซี ซี เอ เป็นไปไม่ได้ อีกที โวลต์ drop ลงด้วย เจ็ดสิบห้า ซี ซี เอ โวลต์ drop ลง นะครับ แสดงว่าเจ้า Supper capa ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับ อ๋อ <laughs> ตัวที สาย Battery หลุดครับ อ๋อ ผมก็ตกใจ เนี่ยนะนะ อืม มันกลายเป็นมีแค่ Supper capa อย่างเดียว อ่าโอเค โอเค ผมว่าแล้วมันแปลกๆ โอเค ไม่เป็นไร เราผิดพลาดกันได้ อ่านี่ อืม ใส่ร่วมกันเข้าไปครับ อ่า นี่ นะ คราวนี้มาดูใหม่ อืม อันนี้ก็คือ capa กับแบตร่วมกัน นี่ โอเคนะครับ ก็คือ Battery มี หนึ่งร้อยห้า ซี ซี เอ Supper capa มี เจ็ดสิบห้า ซี ซี เอ อ่ารวมกันแล้ว ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซี ซี เอ นะครับ เพิ่มมานะ เจ็ดสิบห้าบวกห้าเป็น แปดสิบ แต่นี้ได้ แปดสิบห้า นะครับ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซี ซี เอ นะครับ นะ เดี๋ยวเรา สตาร์ทให้ดู นะครับ แล้วก็ฟังเสียงสตาร์ทกัน ฮะ เป็นไง ดูดีขึ้นนะครับ อ่าเสียดายนะ มัน ความแตกต่างมันไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปแอมให้ดู นะครับ เราดูว่าไฟมันจะวิ่งเท่าเดิมไหม มันก็น่าจะเท่าเดิมนะ อืม แต่รู้สึกว่า เวลาเรากดสตาร์ทเนี่ย เครื่องยนต์มันมีพลังมากขึ้นนะครับ มีพลังในการสตาร์ทมากขึ้น คราวนี้ เรามาดูโวลต์ว่ามัน drop ลงไหม ตอนที่ไม่มี Supper capa เนี่ย มัน drop จาก สิบสาม มา สิบสอง นะครับ นะ คราวนี้ เรามาดูกันว่ามันจะ drop ลงเท่าไหร่ นะ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ สิบสามจุดห้าสี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทดู โอ้โห drop ลงมาที่ สิบสองจุดเก้า นะครับ สิบสองจุดเก้า นะคือโวลต์มันก็ยังสูงกว่า Battery ตะกั่วกรดนะครับ ถือว่าโวลต์แข่งดีมากเลย หลังจากใส่ Supper capa ตอนไม่ใส่มันจะ drop ลงมาต่ำกว่านี้นะครับ แล้ว เครื่องยนต์ก็ สตาร์ทง่ายนะครับ นะสตาร์ทง่ายขึ้น นะ ฟังเสียงสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะ เป็นไงไฟแรงๆเลย เดี๋ยวถอด capa ออกแล้วสตาร์ทให้ดู เราจะได้ฟังเสียงชัดๆอีกทีหนึ่ง อืม อันนี้ capa นะครับ ถอดออกแล้วนะ อ่ะถอด capa ออกแล้ว ออกสายหนึ่งก็พอ ฟังเสียงสตาร์ทหน่อย นะ มันจะ drop ลงนิดนึงนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่า เครื่องมันสตาร์ท โอเค นะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ก็ ถ้าเดี๋ยวรอบหน้านะครับ จะหาไอตัว capa ที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ สั่งซื้อไปแล้วแหละห้าร้อยฟาราด พอแพ็ครวมก็จะได้แปดสิบสามนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะ test กับรถยนต์ตัว ห้าร้อยฟาราดให้ดูนะครับนะรอของมาก่อน โอเคคลิปนี้พอแค่นี้ครับ